สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาพาดูห้องมังงะของเรากันนะคะ ว่าเรามีเรื่องอะไรที่เราเก็บบ้างนะ แล้วก็เผื่อในอนาคตจะทำเป็นคลิปแนะนำมังงะเรื่องนั้นๆนะคะ โอเค เราก็จะให้ดูก่อนเลย นี่ก็เป็นโซนมังงะของเราที่เราตามเก็บพวกของสะสมต่างๆไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของชั้นเนาะ แล้วเราก็มีพวกโปสการ์ดเนี่ยเอามาใส่ตัวอันนี้ไว้นี่ก็เป็นเรื่อง ด็อกเตอร์ Stone นะคะ ก็เป็นอีกเรื่องที่เราชอบมากเลยนะ แล้วก็อยากจะเก็บในอนาคตด้วย แต่ว่ายังไม่มีตังค์ <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยเก็บละกัน ก็ตอนนี้ก็ยังมีไม่ครบด้วยนะ โอเคค่ะ แล้วก็เรื่องถัดไปที่เห็นตรงนี้เลยก็คือ Blue Period ค่ะ ตัวของ Blue Period เนี่ยก็ดังอยู่แล้วนะ ก็ทุกคนก็น่าจะพอรู้กัน เราก็เก็บทั้งเล่มธรรมดาแล้วก็ปกพิเศษเลยนะ เพราะว่าเป็นอีกเรื่องที่เราชอบมากเลย นี่ปกพิเศษค่ะ แล้วพวกของแถมต่างๆเนี่ย พวกส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นแฟ้มใช่ไหม เราก็เอามาทำนี้เลยทุกคน <laughs> เอามาทำเป็น เอ่อ เหมือนโปสเตอร์นะคะ แต่ความจริงมันคือแฟ้มนะคะ หรือว่านี่ถ้าเป็นอันนี้ก็โปสเตอร์เลย โปสเตอร์ใส อย่างนี้ อืมนะ แล้วเกิดก็มีลอง เขาเรียกอะไรนะ เมาส์แพด ใช่ ก็เอามาแปะข้างผนังอย่างนี้ ก็ไม่มีที่ไว้ก็เอามาใช้ข้างผนังอย่างนี้เลยนะคะ ก็ไว้เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันเนาะ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องนี้เลยค่ะ เรื่องนักเขียนหน้าตายโนซากิคุง นี่ เรื่องนี้ก็ขอบอกเลยว่าหายากมากๆนะ โดยเฉพาะเล่มแปด เล่มแปดไหนโชว์สิ เล่มแปดนะคะ เล่มแปดที่ว่าแบบยากมากอะทุกคน ก็คือเราได้มา เออ ราคาปกด้วยดีใจ <coughs> เอาให้เสียงเป็นอะไร โอเคค่ะ ก็แบบดีใจมากเลยนะ เรื่องนี้ก็คือสนุกมาก คือเราดู อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูตัวอนิเมะก่อนนะคะ แล้วค่อยมาตามมังงะนะ ก็เลยเพิ่งได้มารู้ว่า อุ๊ย มันหายากอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวค่อยเล่าแยกแล้วกันว่าเราได้มาราคาปกได้ยังไงคะ นี่ก็มีจนออกจนเล่มล่าสุดแล้วก็คือเล่ม เล่มสิบสามนะคะ นี่เพิ่งออกมาเลยล่าสุด อืม ก็ซื้อมาอ่านเรียบร้อย ทุกเล่มนี่คือเราอ่านหมดแล้วนะคะ แกะอ่านหมดแล้ว ยกเว้นปกพิเศษนะที่เราแบบเก็บไปไว้ในซิลทั้งอย่างนั้นเลยนะคะ เรื่องต่อไปก็นี่เลย มอริยาตี้นะคะ นี่ ก็เรื่องนี้ ก็คือดังอยู่แล้วเนาะ เคยขาดตลาดไปช่วงหนึ่ง เราก็ซื้อมาราคาปกเหมือนกัน มีแค่บางเล่มนะคะที่แบบหายากๆเงี้ยที่เราแบบซื้อเกินราคามาก็แอบเจ็บใจเหมือนกัน เพราะว่าสุดท้ายเขาก็ reprint อยู่ดีอะนะ อืม ถึงแม้แบบชุด reprint นี่มันจะแบบมีตำหนิอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ถือว่าเราก็โชคดีเพราะเราได้มาก่อนเนาะ อาจจะแพงกว่ากันนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไว้เดี๋ยวค่อยรีวิว <laughs> อ๋อนี่ใช่ใช่อวดหน่อย นี่ปกอนิเมะ อันนี้เราก็สั่งปกติ รอบปกติไม่ทันนะคะ ก็รอเขาให้ pre-order <laughs> ให้ pre-order มานะ อันนี้ อืม ก็นานเหมือนกันนะกว่าจะได้ แต่ก็ไม่รีบค่ะ เพราะว่าเป็นของสะสมเนาะ ไม่ได้รีบมาอ่านอะไรนะคะ นี่ น้องซุยกาจัง น่ารักมาก นี่ โอเค แล้วข้างบนนะคะ ก็อันนี้เป็นปกพิเศษมอลินะ อันนี้ก็คือเป็นของเล่มภาษาญี่ปุ่นนะคะ ที่แถมมากับตัวนิตยสารนะ เราก็เอามาใส่กรอบแบบนี้ กรอบนี้ก็ทำเองนะคะ ไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่ามันไม่มีขนาดอะทุกคน ก็เลยต้องทำเอง นี่ มีรอยแตก <laughs> มีรอยแตกด้วยนะ เพราะว่าตอนเจาะเราเจาะไม่ดีนะคะ ก็เลยแตกนะ โอเค แล้วนี่ อันนี้ก็คือตัวที่แถมมากับนิยาย อย่าเรียกว่าแถมดิ เป็นเซตพิเศษนะคะ นิยายสปายนะ ก็เอามาตั้งตรงนี้แบบน่ารักมาก ครอบครัวนะ น่ารัก ราคาก็จุกๆ แต่ว่าก็ถือว่าสมราคานะ อืม ชอบ ชอบมาก อ่ะ เดี๋ยว เอาลง โอเค มาดูกันนะ ข้างบนชั้นนี้นะคะ ก็มีนี่เลย Vivre Card มา มาแอบอยู่ตรงมุมนะคะ Vivre Card แล้วก็มีครบหมดแล้วนะ ของโวหนึ่งนะคะ คู่กับตัวนี้ ตัวนี้เลย Vivre Card แล้วก็ได้ยินว่าเขามีให้สั่ง อ่า ของโวสองแล้วนะ ก็ทุกคนก็อย่าลืมไปพีกันนะคะ นี่ก็พีไปแล้ว <laughs> เสียค่าส่งอีกแล้ว โอ้ย อ่า แล้วก็ต่อไปนะคะ อันนี้ก็เป็นวันพีซที่เรามีทั้งหมดนะ มีเฉพาะภาควาโนะคุนินะคะ ก็คือเล่ม เก้าสิบเอ็ด ถึงเล่ม หนึ่งร้อยสอง ล่าสุดนะคะ เรายังไม่ได้ตามเก็บเล่มอื่นนะ เพราะว่ากะจะรอเขา reprint นั่นแหละ ที่เป็น box set อะ ชุด box set อะทุกคน ที่มันแพงๆ <laughs> แต่ก็คุ้มอยู่นะ อืม แล้วต่อไปก็โฮนิมิยะนะคะ เพราะว่าอันนี้เราได้มาเนี่ย เห็นปะ ชุดที่มันเป็นแบบ ตอนนั้นเขาขายเป็นชุด ห้าสิบห้า เอ่อ ชุดของเซตเก่าอะค่ะ ก่อนที่เขาจะ reprint นะ แล้วพอแบบ reprint อีกรอบก็คือเป็นเล่ม แปดสิบห้า แล้ว อืม ก็ดูขัดๆกันหน่อย แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ เพราะว่าเอามาอ่านเนื้อหาเนาะ อืม ตอนนี้ก็นี่ ที่ตอนที่เป็นเล่มพิเศษ เราก็ได้ตัวของอันนี้มา ชอบมาก Memorial Book ไว้เดี๋ยวค่อยทำแยกให้ดูอีกทีแล้วกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ แต่ความจริงช่องอื่นเขาก็รีวิวไปกันหมดแล้วแหละ เรา เราช้าไง <laughs> แล้วก็นี่อีกเรื่องนึงเลยที่ชอบมากก็คือ ขอลงก่อน นี่ก็คือเรื่อง อ่า ผู้ตรวจการล่าอาชญากรรมนะคะ ซึเนโมริ อากาเนะนะ ก็เป็นเรื่องที่เอาไปทำเป็นอนิเมะด้วยนะคะ ชื่อว่าไซโคพาธนะ ก็เผื่อใครก็ไปตามดูได้นะคะ ชอบมากเลยเรื่องนี้ อืม ไว้เดี๋ยวทำแยกอีกทีแล้วกันนะ ว่าเกี่ยวกับอะไรก็เป็นเกี่ยวกับโลกอนาคตที่มี อาชญากรรมต่างๆมากมายอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จับกันยังไงก็เดี๋ยวไปพูดอีกทีแล้วกัน <laughs> โอเค โซนนี้ก็หมดแล้วนะคะ โซนต่อไปก็จะคืออันนี้เลยทุกคนก็คือ เอ่อ มัน มันบังหมดเลยเนาะ ก็คือข้างหลังเนี่ยจะเป็นโตเกียวรีเวนเจอร์นะ ตั้งแต่เล่มหนึ่งจนถึงเล่มยี่สิบสอง เอ้ย ยี่สิบห้านะคะ ล่าสุดเลยที่เราซื้อมานะ แต่เรามีเล่มนี่ให้ดู มีเล่มสีดำด้วย เล่มที่มันเป็นสีเล่มแรกนะคะ แล้วเราก็ซื้อที่เขาพิมพ์ใหม่มา ว้าย หลบหลบหลบ และนี่นะคะ เล่มมีสีดำเซตแรกที่เขาว่ากันหายาก แต่ตอนนี้ก็ไม่เห็นหายากแล้วนะ ก็มีคนเอามาขายอยู่นะคะ กับเล่มหนึ่งสองสามสี่ล่าสุดที่เขาไอ้นั่นมา แล้วก็ซื้อมาเหมือนกัน โอเค ก็ชอบมาก อันนี้ทำเองเพื่อเสริมชั้นให้มันขึ้นมาสูงอะไรอย่างนี้เนาะ อืม ก็มีจนครบเลย ก็เป็นอีกเรื่องที่ชอบมากนะคะ เป็นแนวแบบนักเลงตีกันเนาะ อืม แล้วก็นี่เรื่องนี้เลย โตเกียวเอเลี่ยนค่ะ ก็เรื่องน้องใหม่ของสยาม โอ้ยชอบมาก หล่อมาก <laughs> เขินเลย อุ๊ย พูดถึงผู้ชาย เอาล่ะ ก็มีโปสการ์ดด้วย ใช่ไหม อืม เราก็มีครบสามเล่มเลย เสียดายอ่ะ คือมันออกมาแต่ละทีก็คือมีโปสการ์ดตลอดเลย แล้วก็ต้องเสียค่าส่ง ห้าสิบบาท ทุกครั้งเลย โถ เราก็อยากได้โปสการ์ดเนาะ ก็เลยต้องรีบสั่ง อืม น้องน่ารัก ดีค่ะ ตอนนี้แมงมุม อันนี้เรามีเล่มเดียวนะคะ ก็คือเล่ม เล่มไหนเนี่ย เล่มหก คือความจริงส่วนตัวไม่ได้อ่านเรื่องนี้นะ แล้วก็ไม่ได้ตามอะไรด้วย แต่ว่าเป็นของน้องชายนะคะ น้องชายชอบเรื่องนี้มากนะ แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสซื้อเก็บนะ น้องชายก็มาฝากเราไว้ แม่ซื้อให้เล่มหนึ่งนะ มันไม่มีเล่มหนึ่งด้วย ก็เลยได้เล่มหกมา อันนี้โคนัน โคนันก็เป็นอีกเรื่องที่เราชอบนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เก็บตามเก็บเรื่องอื่นเลย เอ้ย ไม่ ไม่ได้ตามเก็บเล่มอื่นนะ เพราะว่าไม่มีตังค์ <laughs> มันเยอะอะ แต่พอดีเป็นเห็นเป็นเล่มร้อยนะคะ ที่แบบครบรอบเล่มที่ร้อยของโคนันอย่างเงี้ย แล้วก็มีปกพิเศษด้วยอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบ อ่ะ นั้นก็เอาเล่มนี้มาแล้วกัน ส่วนนี้ อันนี้หนุ่มน้อยสัมผัสวิญญาณก็ยังไม่ได้อ่านเลยนะทุกคน เพราะว่าไม่รู้สิ ก็ <laughs> ยังไม่มีเวลาอ่านนะ แต่ก็ซื้อมาแหละเล่มหนึ่ง ก็ไว้เดี๋ยววันหลังจะอ่านแล้วกัน ส่วนนี้ก็คือด็อกเตอร์สโตนที่เรามีนะคะ มีแค่เล่มที่มีโปสการ์ดเลย ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะ เล่มก่อนหน้านี้ยังไม่มีเลย แต่ก็กะว่าจะเก็บในอนาคตนะคะ เพราะว่าก็เป็นอีกเรื่องที่ชอบนะ ดูอนิเมะแล้วชอบมาก ลายเส้นอาจารย์คือสวยมากอะเธอ แบบ โอ๊ยไม่อยากจะพูด <laughs> แต่นี้ก็ยังไม่ได้อ่านนะ เพราะว่ายังไม่ได้นั่น แล้วก็นี่ปริศนาบ้านเก่ามรณะเล่มสิบสามนะคะ ตอนนั้นที่ซื้อมาเพราะว่าพอดีไปบุ๊กเฟรนที่กรุงเทพนะทุกคน แล้วก็ได้แบบเขามีแถมโปสการ์ดไง โปสการ์ดห้าใบอย่างเงี้ย เราก็เออ นั่นก็ซื้อมาหน่อยละกันอะไรเงี้ย ก็ได้แถมโปสการ์ดด้วย ก็เลยซื้อมา เรื่องเป็นเกี่ยวกับอะไรก็ยังไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเห็นอนิเมะแล้วแหละ อนิเมะก็มาแล้วนะทุกคน ก็ใครอยากรู้ก็ไปดูอนิเมะก่อนได้นะคะ อืมอืมอืมดี ค่ะ ค่ะ ส่วนชั้นฝั่งนี้นะคะ ก็นี่เลย ให้ดู สวยมาก ก็เป็น ฮานาโกะ นี่เรื่องฮานาโกะเลย โปสการ์ดจากฮานาโกะคุงน่ารัก ชอบนะคะ ชอบทั้งสองคนเลย ก็มาดูฝั่งนี้เรื่องแรกก่อน ก็เป็นเรื่องพันธนาการแห่งราชันกุหลาบนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นของบงกชนะ ไม่ไม่ค่อยเห็นมีใครพูดถึงเลยนะ แต่เราก็ชอบนะ มันเกี่ยวกับแบบ สมัยยุคสงครามกุหลาบของอังกฤษหรือเปล่าใช่ไหม ประมาณนั้น นี่นางเอกนะคะ ไม่ใช่พระเอกนะ ใครคิดว่าเป็นพระเอกก็ผิดแล้วนะ นี่นางเอกน่ารักมาก ชอบนะคะ มีดราม่า มีอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ก็แบบ ตามประวัติศาสตร์นะ เธอลองเอาไปอ่านดู <laughs> เดี๋ยวไว้รีวิววันหลังแล้วกัน โอเค แล้วก็เรื่องถัดไปที่เราชอบมากก็คือนี่เลย ฮานาโกะคุง ฮานาโกะคุงก็โหออกเร็วมากนะ มีถึงเล่มสิบสามแล้วว่าแบบ ญี่ปุ่นมีเท่าไหร่นะ สิบเจ็ดแล้วมั้ง อืม ก็เราก็จะตามทันแล้ว เล่มหลังๆนี่คือโปสการ์ดมาตลอดเลย <laughs> เราก็ตามเก็บเหมือนกัน ก็เก็บ เรื่อยๆนะคะ ก็ชอบมาก ก็ใคร เอ่อ ใครมี เขาเรียกอะไรนะ ใคร ใครอยากจะไปดูอนิเมะก่อนก็ได้นะคะ ภาพก็สวยเนาะ เสียงภาคก็ดีอะไรเงี้ย อืม แล้วนี่ อุ้ย บัง เรื่อง Given ค่ะ ก็เป็น วายแล้วกันเนาะ เออ ก็ถือว่าเป็นวายแหละ หรือเป็นโชเนนไอว่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าก็เป็นอีกเรื่องที่เราตามเก็บนะ น่ารักมาก เล่มหกออกมาแล้วก็ สั่ง pre-order กับร้านไปแล้วนะคะ แต่ยัง ยังไม่มาส่งสักที อืม ก็เลยยังไม่ได้อ่าน แต่ว่านี่อ่านหมดแล้วนะ ที่ใส่ถุงซิปล็อกนี่คือเราอ่านหมดแล้วนะทุกคน อืม เราไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยชอบดองอ่ะ เพราะรู้สึกว่าแบบ เขาเกิดมาเป็นหนังสือทั้งทีอ่ะ เราควรได้อ่านเขาอ่ะ อะไรเงี้ย <laughs> ใช่ไหม ส่วนนี่ก็เป็น figure นะคะ figure มิโคลิน จากเรื่องโนซากิคุงเมื่อกี้ตรงฝั่งนู้นเนาะ ดีเราได้มาก็ ราคาถูก อืม สภาพดีด้วยอ่ะ ก็เลยแบบ ซื้อมาน้องน่ารักน้องเป็นกระต่าย ไม่กล้าออกมา <laughs> อืม ก็มือสองจากญี่ปุ่นนะคะ อืม น่ารักน่ารัก นี่คนนี้เลยคือคนนี้ ที่เป็นที่ขั้น <laughs> อยู่ตรงนี้ อืม น่ารัก โอเค เอาล่ะ ถัดมาก็จะเป็นนี่เลย box set นะคะ box set เรื่องแรกที่เรามีก็คือ ยากแท้จริงหนอรักของโอตาคุเนาะ นี่ให้ดู ไว้เดี๋ยววันหลังค่อยมารีวิว box set กันเนาะ แต่ความจริงช่องอื่นเขาก็รีวิวหมดแล้วแหละ แล้วก็ใส่เป็นถุงซิปล็อกกันไว้ แล้วก็มี เอ่อ กันชื้นนะคะ อืม น่ารักมากอ่ะ เรื่องนี้ก็คือดูอนิเมะมาก่อน แล้วก็ชอบเหมือนกันนะ แล้วก็ถึงค่อยมาแบบตามมังงะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นปกพิเศษที่เรามีนะคะ สองอันเนาะ อืม แล้วก็นี่ ตัวนี้เป็นการ์ด เรียกว่าการ์ดไหมนะ การ์ดลายเซ็นอาจารย์นะคะ แล้วก็มาใส่กรอบอย่างนี้ จากเรื่อง Blue Period อืม น่ารักมาก อืม ยาโดระอาจารย์ ก็ มาตั้งโชว์ไว้ โอเค แล้วถัดลงมานี่ตรงนี้เลย ขอเรียกว่าเป็น โอ้โห ไม่โฟกัส ไม่โฟกัส <laughs> เรียกว่าเป็น เอ่อ แท่นบูชาน้องหมู ได้ไหมนะ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เราชอบนะคะ ก็คืออิโนสุเกะคุงจากดาบพิฆาตอสูรนะ ก็คือตัวนี้ชอบมาก นี่โดยเฉพาะ น้องคนนี้ตาดุกดิก อุ้ย ไม่โฟกัสอีกแล้ว ตาดุกดิก เห็นปะ เขาจะมองตามเรานะ อืม ก็ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ อืม ก็นี่ท่านมุซานก็มี อันนี้ก็คือเป็นดาบ <laughs> ที่เป็นดินสอนะทุกคน นี่ชิโนบุจัง น่ารักมาก ชอบมาก ตัวละครผู้หญิงก็คือดีมากนะคะ ในเรื่องนี้ชอบมากเลย น้องก็น่ารัก น้องหมู อ่ะ ชั้นถัดไปลงมาก็จะเป็นนี่เลย ชั้นโซนนี้ให้เป็นของดาบพิฆาตอสูรหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นพิมพ์ใหม่นะ ที่อยู่ข้างหลัง จนถึงเล่มสิบเก้า แล้วก็พวกยี่สิบ หลบหน่อยสิ <laughs> ก็เล่มยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะคะ ก็จะเป็น เอ่อ พวกเซตพิเศษเนาะ ก็จะมีพวกสติกเกอร์ หรือว่าเป็น โปสการ์ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เนาะ แล้วก็ เป็นอะไรนะ เข็มกลัด อืม กับเล่มยี่สิบสาม ก็คือเป็นอันนี้เลย นี่ เป็นตัวอะคริลิกตั้งโชว์ที่แบบครบแล้ว ครบเล่มแล้วอะไรเงี้ยนะ อืม ก็ทำออกมาได้ดีมากเลย ก็มีหลาย หลายช่องก็รีวิวไปแล้วแหละ อืม ทุกคนก็คงเคยเห็นกันแหละ อืม เราก็สั่งมาเก็บ เพราะชอบนะคะ ความจริงก็ลายเส้นก็เฉยๆนะ แต่ว่าเราชอบตัวของเนื้อเรื่อง แล้วก็ ชอบแบบการดำเนินเรื่องของเขานะคะ อืม ก็เลยสนับสนุนอาจารย์ผู้เขียนเนาะในการซื้อตัวมังงะมาด้วยนะ ก็อ่านแล้วเหมือนกัน ชอบ ชอบมาก อันนี้ก็จะเป็นพวก light novel มังงะใช่ไหม อืม แล้วก็มีพวกแบบ fan book ดาบพิฆาตอสูรอันนี้อ๋อได้เป็น สติกเกอร์แถมมาด้วยนะ ก็ตั้งแต่สั่งตอนสมัยนู้นเลยอะ เราก็ได้มานะคะ สมัยนี้ก็ ก็ คงไม่มีแล้วแต่ว่าก็คงมีคนเอามาขายอยู่มั้ง ส่วนอันนี้ก็ได้มาตอนที่ เอ่อ โอ้ ไม่โฟกัส รถไฟแห่งนิรันดร์นะคะ ก็เป็นเอ็นมุ นี่กับทันจิโร่ที่เราได้มานะ อืม ส่วนนี้ก็เป็นของญี่ปุ่นนะคะ ที่เป็น Q Pocket แถมมากับ อย่าเรียกว่าแถมเลย ก็คือพิเศษจากเล่ม ยี่สิบสาม เล่มล่าสุด ของญี่ปุ่นใช่ไหม ทำเป็น Q Pocket ตัวเล็กๆ น่ารักมากอ่ะ นี่ดูจับมือกันด้วย โฟกัส จับมือกันด้วยทุกคน น่ารัก นี่น้องหมูก็น่ารัก มีความสุขแฮปปี้นะคะ ก็ ดีเลย จบดีนะ ชอบเนาะ อ่ะ ชั้นต่อไป โอ้โห เยอะมาก <laughs> เยอะมากเลยทุกคน เอาออกก่อน อันนี้ก็สปายนะ ทุกคนก็คงรู้จักกันแล้วเนาะ อืม สปาย แล้วก็มีถึงเล่มล่าสุดก็เล่มแปดนะคะ ก็คงมีคนรีวิวไว้เยอะแล้ว อืม อันนี้ก็ดาบพิฆาตอสูร อันนี้ก็เป็น light novel นะ ปกติเราเป็นคนไม่อ่านนิยายนะทุกคน คืออ่านแล้วมันแบบมันง่วงอะ ตัวหนังสือมันเยอะอะ แต่ว่าเนื่องจากเขาทำมานะคะ เราก็ต้องอ่าน <laughs> ก็อ่านไปแล้วก็เออดีสนุกนะ น่ารัก เป็นเนื้อเรื่องเสริมมาที่น่ารักมากเลยนะทุกคนนะ อืม ส่วนนี้เรื่องโลกทั้งใบมีเพียงเธอนะคะ นี่เรื่องนี้ก็หายากนะ เป็นของรักพิมพ์ <laughs> ทุกคนก็รู้กันอยู่เนาะ อืม พอดีอันนี้เราก็ได้มาราคาถูกเหมือนกัน ก็มีพี่ในกลุ่มเขาใจดีเขาขายให้นะคะ ก็เดี๋ยวไว้มารีวิวให้ฟังเนาะว่าเกี่ยวกับอะไร เป็นหนังด้วยนะทุกคน ถ้าใครอยากรู้อยากอะไรก็ไปดูหนังก่อนได้เลย หนังก็ดีนะคะ นางเอกดี พระเอกดี เล่นดีนะคะ ชอบมาก นี่เรื่องสูญสิ้นที่ต่างโลก อันนี้ก็ชอบมากเลย คือแบบตอนแรกซื้อมาก็งง <laughs> เกี่ยวกับอะไรวะอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าพอเอามาอ่านจริงแล้วทุกคนคือมันแบบ มันดีอะ แบบน่าติดตามนะ เป็นแบบสบายโล่งๆสมองอะค่ะ อ่านแบบไม่ปวดหัวไม่อะไรเลยนะ เออ ชอบมากแนวนี้นะ ตอนนี้มีสองเล่มแล้ว ใช่ นี่ดู อาจารย์ ไว้เดี๋ยวคราวหลังจะมารีวิวให้ดูเนาะ ตอนนี้ก็เขาประกาศทำอนิเมะแล้วด้วยนะ นี่ก็ต้องไปติดตามกันแล้วทุกคน เอาล่ะ ต่อไปก็อ่านี่ Spy Family เมื่อกี้เนาะ แล้วก็นี่เลย เซอร์แวม ก็ใคร ก็เรื่องนี้เป็นอนิเมะแล้วมาก่อนนะคะทุกคน แล้วเราค่อยมาตามมังงะเนาะ ตัวของอนิเมะกับมังงะนี่ไม่ค่อยเหมือนกันเลยนะทุกคน แบบ คือมันก็มีส่วนที่คล้ายนะ แต่ว่าตัวของอนิเมะเนี่ยเขาตัดไปเยอะมากเลยอะ ทำให้แบบ เอาจริง <laughs> ยอมรับว่าดูไม่รู้เรื่องนะ ตอนแรก แต่พอมาตามอ่านมังงะแล้วอะ คือแบบ วิดีอะ ดำเนินเรื่องดีอะไรอย่างเงี้ย ลายเส้นดีนะทุกคน ชอบมาก ชอบมาก โอ้ นี่ชอบน้องคนนี้ ตัวละครโปรดเรานะ ซึรุงิ นี่น่ารักมาก ก็ไว้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังนะคะ ว่าเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ อืม แล้วอันนี้เราก็ได้มาราคาถูกเหมือนกันทุกคน <laughs> ทั้งหมดเนี่ย สิบสามเล่มเนี่ยเราได้มาแปดร้อยนะ โอ้ คิดดูแล้วกัน แปดร้อยรวมส่งด้วย <laughs> ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ทำไมได้มาแปดร้อยนะ <laughs> เรื่องเชนซอแมนเนี่ย โอ้ กำลังมาแรงนะคะ ก็ ก็ดัง ดังอยู่แล้วนะทุกคน แบบตัวเนื้อเรื่องอะไรมันดีอยู่แล้วเนาะ ลายทรงลายเส้นคือแบบสุดยอดอะ คุณก็ไปตามดูกันได้นะ แล้วก็อนิเมะก็จะมาแล้วด้วย นี่ยิ่งแบบดังเข้าไปใหญ่เลย ถึงแบบหมึกจะติดมือนะ เพราะว่าแบบของพี่สยามแกก็ทำให้มันติดมือ <laughs> ทำไมก็ไม่รู้เนาะ อืม อะไรอย่างนี้ ก็ตามดูกันได้นะคะ แล้วก็นี่เลยทุกคน นี่ก็เป็นปฏิทิน อ่ ที่เขาแถมมาตอนช่วงงานหนังสือนะคะ ถ้าเราสั่งตามวันอะไรของเขาสักอย่างเนี่ย เขาก็จะแถมมาให้เนาะ นี่ก็ได้มาสองลาย น่ารักมาก ก็เอามาแปะอย่างนี้ เราใส่เป็นซองแก้วนะคะ จะได้แปะแล้วแบบไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรมาจับเนาะ จะได้ไม่เสียหายอะไรด้วย อันนี้ก็เป็นโปสเตอร์ที่ซื้อมาจากร้าน ร้านอะไรสักอย่าง <laughs> ก็เป็นโซเงคิงนะ เออ ก็เป็นตัวละครโปรดของเรา ก็ ก็ชอบ ชอบโซเงคิง <laughs> ชอบอุซบนะ อืม ก็แบบรั่วๆดี ก็นี่ ก็เคยให้ดูไปแล้วตอนแรกเนาะ ที่เป็น อ่า เขาเรียกอะไรนะ เมาส์แพด แล้วก็มาติดกับผนังอย่างนี้ อืม โชว์นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นที่คั่น นี่สั่งพีมาจากญี่ปุ่นนะทุกคน เป็นของเรื่อง Blue Period นะ น่ารักมาก น่ารักหมดเลย แบบก็เลยสั่งมา ราคาก็ชิ้นละร้อยกว่าบาทนะ ร้อยห้าสิบกว่าบาทอะไรเงี้ย อืม นี่ก็เป็นลูฟี่ แล้วก็มีซันจินะคะ เราไม่มีตัวอื่น <laughs> มีแค่สามตัวนี้นะ เพราะว่าในกล่องเขามีแค่นั้นนะนะ ที่เราแบบซื้อสุ่มมาอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นโปสเตอร์ที่เป็น fan-made นะคะ อืม ไม่ใช่ของแท้นะทุกคน เป็น fan-made ทำ ก็เอามาติดผนังสวยๆเฉยๆ ตอนช่วง ช่วงนั้นอินนะ อินกับคุณเรนโงคุอะไรเงี้ย ก็เอามาติดนะ อืม ส่วนนี้ อันนี้ก็คือเป็นโปสเตอร์ที่เขาแถมมากับตอนซื้อเล่มยี่สิบ ยี่สิบห้า ไม่ใช่สิ เล่มยี่สิบสองแล้วมั้ง อืม ที่ซื้อตอนช่วงงานหนังสือ ตอนนั้นก็คือเขามีเล่มยี่สิบสองให้นะคะ แล้วก็ไปต่อคิวซื้อมานะ อืม ก็ได้มา น่ารักมาก สวยมากเลย อืม ก็เอามาแปะอย่างนี้เลย ใส่เป็นถุงพลาสติกแก้วกันไว้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะทุกคน เราก็มีพวกงานสะสม เราชอบสะสมพวกงานกระดาษ โปสการ์ด อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็เป็นของอนิเมะนะคะ ตอนช่วงที่ collab กับดาบพิฆาตอสูรนะ นี่เป็นรองแก้ว น่ารักมาก คือเราอยู่ต่างจังหวัดนะทุกคน เราก็ไม่ได้ไปแบบไปซื้อเองอะนะ หรือว่าสุ่มเองก็ซื้อต่อจากเขามาอีกทีหนึ่ง นี่ร้านนี้เราภูมิใจมากเลย เพราะว่าเราอะตามเก็บตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย ก็เลยแบบได้มาราคาถูก ได้มาราคาดีอะทุกคน ตอนที่แบบยังไม่แมสมากนะ อืม น่ารัก ก็พยายามเก็บให้ครบนะคะ เพราะแบบว่าก็เป็นเรื่องที่ชอบด้วย นี่ ก็มีทุกเล่มเลยนะทุกคน มีทุกเล่มเท่าที่จะตามเก็บได้ ก็มีบ้างที่แบบซื้อโกงราคา <laughs> อย่าเรียกโกงราคา ซื้อโก่งราคามาก็มีนะ เพราะว่าแบบสั่งไม่ทันไง บางทีกว่าเราจะมาเปิดดูว่า เอ้ย เขามีให้สั่งนะ นี่โฮริมิยะ เราก็ได้มาเหมือนกันนะ โปสการ์ดพิเศษ อืม ก็กว่าจะรู้ว่ามีให้สั่งเราก็ไม่ทันแล้วนะทุกคน อันนี้เป็น fan-made นะคะ อืม เป็น digital print นะ เราแบบไม่มีอ่ะ เพราะว่าของญี่ปุ่นก็คือแพงอ่ะ <laughs> แล้วของไทยก็คือไม่ทัน มีไหมนะ เหมือนจะไม่มีมั้ง อืม เออ นี่ก็บ้านเก่าเงามรณะนะคะ นี่ ห้าอัน สวยมาก อันนี้ก็ของโตเกียวรีเวนเจอร์ อันนี้ก็สวยเหมือนกัน น่ารัก น่ารักหมดเลย โหยแบบเก็บเยอะเหมือนกันนะทุกคน <laughs> ที่แถมมากับตัวของมังงะนี่คือก็เยอะมากเลยนะ ถามว่าตกเราได้ไหมคะ ได้ค่ะ <laughs> ตกเราได้นะคะ อืม หมดแล้ว นี่เป็นล่าสุดเลยที่ได้มานะคะ เคนจิน อืม นา นาเก้นนะคะ ส่วนนี้ก็วันพีซเล่มล่าสุดนะ แล้วก็นอกจากพวกโปสการ์ดเนี่ยเราก็มีงานกระดาษอื่นๆด้วยนะทุกคนแบบ อย่าง อย่างแบบ โอ้ เอาออกมาดีไหมเนี่ย <laughs> ก็เป็นไหนนะ อืม อ่ะ โชว์ซะหน่อย อืม นี่นะคะก็ นี่เป็นตอนช่วงที่ดาบพิฆาตอสูรกำลังดังๆนะ แล้วก็เขามีแบบว่าถ้าไปซื้อที่ลอสัน ก็จะเท่านู้นเท่านี้อะไรเงี้ย ได้สติกเกอร์ได้อะไรมานะ เราก็ปกติไม่เคยเข้าลอสันเลยนะคะทุกคน ก็ <laughs> ก็เลยต้องไปซื้ออะไรกินที่ลอสันซะหน่อย แล้วก็ได้มานะ น่ารักมาก อืม โดยเฉพาะน้องหมูน่ารักสุดๆเลย ไหน อิโนสึเกะนะ น่ารักเหลือเกิน เรโงคุ นี่ก็น่ารัก โอ้ย ไม่โฟกัสนะคะ หูไม่ <laughs> เรียนเสียงตามนะ อืม แล้วก็นี่มี ไหน โชว์ โชว์ ก็เป็นตอนนั้น อันนี้จากเรื่อง Kingdom นะคะ ที่เขาบอกว่าซื้อเท่าไหร่ช่วง อ่า ไม่โฟกัส ซื้อเท่าไหร่ช่วงอะไรเขาจะแถมนะ ก็เราก็ได้มาเป็นสองตัวนี้ ไม่ได้ตามทุกคนเลยไม่รู้ว่าแบบคือใครนะ แต่ก็เก็บไว้นะคะ ส่วนนี้ก็อันนี้มีช่วงหนึ่งที่แบบ มีคนเขาก็คือมาแจกตอนหน้าโรงหนัง ตอนช่วงที่แบบอะไรนะ อุ๊ย มีงอนิดนึง <laughs> แล้วช่วงที่เขา อ่า ฉายดาบพิฆาตอสูร The Movie นะคะ ก็เขาทำเป็นตั๋วรถไฟนะ น่ารักมากเลย นี่ก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบ โดเนท นะ โดเนท แล้วเราก็ขอมา เพราะว่าเราไปดูไม่ได้นะทุกคน อืม ก็เลยไม่ได้ไปดูรอบที่เขาแบบมาแจกอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม นี่ ก็ประมาณนี้ อันนี้ได้มากับ มากับตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเหมือนข้าวราดน้ำชาของญี่ปุ่นนะทุกคน แล้วก็คอลแลบกับวันพีซนะ ก็คือถ้าเราซื้อเนี่ย เราก็จะได้ตัวอันนี้มาด้วย อืม ก็ดี น่ารักมาก แล้วส่วนใหญ่เราก็จะได้มาจากนี้แหละทุกคนแบบของสะสมอะนะ อืม ส่วนนี่ นี่ อันนี้นะคะ ว้าย อะไรร่วงไป ก็นี่เลย ก็จะเป็นที่แถมมากับคาบี้อะทุกคน ใครเคยกินคาบี้ที่มันเหมือนฮานามิอะ อืม เราก็ปกติก็ไม่ได้กินคาบี้นะ กินฮานามิทุกคน แต่ว่าแบบอันนี้เขาแถมมาแบบนั่นนะ เราก็อยากได้สิคะวันพีซเนี่ย ก็ต้องหามาได้ นี่ อันนี้ก็น่ารัก วานุคนนี้นะ โห อันนี้เป็นใช่เลย อันนี้เป็นที่มันเขาหายากๆกันนะ ที่เป็นปั๊มทองอะ พอดีเราหยิบเองแล้วเราดวงไม่ดีอะทุกคน เราก็เลยให้พนักงานหยิบให้นะคะ พนักงานก็หยิบให้มาแล้วแบบ ได้ปั๊มทองสองอัน <laughs> ซ้ำกัน แต่ก็ได้ปั๊มทองอะนะ อืม ก็ช่วงนั้นก็กินเพื่อตามหาโปสการ์ดวันพีซ <laughs> ไม่ได้อะไรเลย เป็นอะไรกับของแถมก็ไม่รู้แล้วเรา เราโดนป้ายยาง่ายนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นอาเนียจังที่เป็นตัวของแบบ frame card frame card ไอจี อะไรอย่างงี้ป่ะ อืม ก็น่ารักก็ซื้อน้องมา น่ารักมาก ก็เผื่อในอนาคตไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอาน้องไปถ่ายรูปด้วยนะ ถ้าโควิดมันอะไรไปหมดไปแล้วนะคะ อืม ก็เป็นกันไงบ้างทุกคนก็จบไปแล้วนะกับการเอ่อนำพาทัวร์ดูมังงะที่เราเก็บสะสมอยู่นะคะ ว่าเออแบบมีเรื่องอะไรบ้างเป็นยังไงวางยังไงนะ ก็ส่วนใหญ่ก็ที่ทุกคนจะเห็นได้ก็คือเราเนี่ยจะใส่เป็นตัวของถุงซิปล็อกนะคะ เพราะว่าเราอยากให้มันแบบเก็บในสภาพดีอะเนาะ ถ้าตั้งไว้คือมันไม่สวยก็จริงนะทุกคน แต่ว่าแบบก็จะช่วยชะลอพวกตัวของกระดาษเหลืองหรือว่ามีแมลงฝนน้ำอะไรอย่างนี้ได้นะทุกคน พวกความชื้นอะไรเงี้ย เราก็ว่าเก็บอย่างเงี้ยดีกว่า ถึงแม้แบบมันจะไม่สวยเท่าแบบของคนอื่นที่เขาแบบวางเรียงไว้อะนะ อืม ของเราก็ยังมีไม่เยอะนะทุกคน มีไม่เยอะเท่าคนอื่นที่เขาแบบรีวิวกันนะ แล้วก็ในอนาคตก็มีเรื่องที่เราอยากจะได้อีกเยอะแยะเลยนะคะ ก็ไว้รอมีตังค์ก่อนนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวจะซื้อแล้วก็มาทำมารีวิวเนาะ โต๊ะเราก็คือว่างมาก ไม่มีอะไรเลย กะว่าเดี๋ยวจะซื้อชั้นซื้ออะไรมาเพิ่มนะ ไว้ถึงตอนนั้นก็ตอนที่ห้องมังงะมันเติบโตแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะพารีวิวใหม่อีกรอบแล้วกันนะ โอเค ก็ถ้าทุกคนชอบยังไงก็ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอนี้จนจบนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ เย้
มี ไอ จี ด้วยนะคะ อย่าลืมไปกดติดตามกันนะเอ่ย